เมื่อนักสำรวจชื่อดังได้รับจดหมายเชิญจากสัตว์ในตำนานที่เขาตามหามาตลอดชีวิต แต่หารู้ไหมว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลสวัสดีครับผมดูกันนะ วันนี้ผมจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่อง Missing Link ลิงก์ที่หายไป ปี สองพันสิบเก้า และก่อนจะไปรับชมกันนั้น ผมขอ ห้าสิบห้า ไลค์ และถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยไปรับชมสปอยกันได้เลยครับ เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันเริ่มต้นขึ้นในทะเลสาบที่เงียบสงบ ปกคลุมไปด้วยหมอกควันหนาฟุ้ง ชายผู้ดีจิบชาตรงหน้า คือไลโอเนล นักสำรวจผู้มีชื่อเสียง ซึ่งก็มาพร้อมกับผู้ช่วยของเขา ลิน และในระหว่างที่ทั้งสองกำลังนั่งเรือในทะเลสาบที่ว่างเปล่าอยู่นั้น ไลโอเนล ดันไปได้ยินเสียงอะไรบางอย่างที่ลินไม่ได้ยิน ไม่นานเขาก็บอกกับผู้ช่วย ว่าตำแหน่งนี้เหมาะสมแล้ว ก่อนจะหยิบปี่สกอตขึ้นมา และบรรเลงมันด้วยดนตรีที่แปลกหูทำเอาลินงงมากๆ และไม่คิดว่านี่มันจะได้ผล ไลโอเนลตอบกลับว่าดนตรีนั้นมักจะขับกล่อมสัตว์ร้าย เขาถามถึงกล้องที่เตรียมมา ว่ามันอยู่ดีหรือเปล่า ลินตอบกลับว่าดี ไลโอเนลก็ดีใจ และมั่นใจมากๆ ว่าเขาจะเอาหลักฐานไปให้กับสโมสร ถึงจะพูดแบบนั้น ลินก็คิดว่าวิธีนี้คงไม่ได้ผล จนกระทั่งสัตว์น้ำบางอย่างที่มีขนาดตัวใหญ่ยักษ์ปรากฏตัวขึ้นด้านหลังของเขา สัตว์ประหลาดที่ว่าคือเนสซี และเมื่อไลโอเนลเห็นเขาก็ดีใจมากๆ เขากะไว้แล้วว่าสัตว์ตัวนี้ยังคงมีชีวิตอยู่บนโลก เนสซีที่ว่าคำรามด้วยเสียงดังที่กึกก้อง ไลโอเนลไม่มีความกลัวเลยแม้แต่น้อย เขาใช้เชือกมัดหัวของมันไว้ ก่อนจะสั่งให้ผู้ช่วยจับเชือกไว้นั่นเอง ในขณะที่เขาตั้งกล้องยุคเก่าอย่างใจเย็น เพื่อที่จะถ่ายหลักฐานที่หมายปอง ทั้งที่ผู้ช่วยแทบจะไม่ไหวแล้ว และในท้ายที่สุด พี่แกก็ถูกสวบไป ไลโอเนลในตอนนี้ยังคงมีสีหน้าที่ใจเย็น เขากระโดดและดำน้ำไปด้วยความรวดเร็ว ก่อนจะบังคับสัตว์ประหลาดยักษ์ตัวนั้น ให้คายผู้ช่วยของเขาคืนมา เพียงเท่านี้ไลโอเนลก็มีหลักฐานและช่วยลินไว้ได้ทว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ใช้หางขนาดมหึมาฟาดเรือของพวกเขาไปไกล จนไปชนกับชายฝั่งไกลๆทำให้กล้องซึ่งมีหลักฐานอยู่ในนั้นพังเละไม่เหลือชิ้นดี พวกเขาทั้งสองกลับมาที่ลอนดอนณที่ทำงานของไลโอเนล และทันทีที่มาถึงผู้ช่วยอย่างลินก็ขอลาออกจากงานทันที เพราะว่าเขารับเรื่องแบบนี้ไม่ไหวแล้ว ไลโอเนลไม่เข้าใจ เมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา คุณเพิ่งถูกอสุรกายทะเลสาบยุคก่อนประวัติศาสตร์ขย้ำไม่กี่คนบนโลกที่โดนแบบนั้น มันคือประสบการณ์ที่หายากมาก ผู้ช่วยสวนกลับทันที ว่าผมอาจจะตายได้ ผมเป็นแค่คนธรรมดานะ ไลโอเนลตอบกลับว่าใช่ คุณคือหนึ่งใน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านคน ที่ได้เห็นกับสัตว์ประหลาดตัวนั้น ผู้ช่วยไม่ get กับการใช้ชีวิตของไลโอเนล จึงเก็บข้าวเก็บของและจากไป ทำเอาไลโอเนลเซ็งสุดๆ นี่ไม่ใช่ครั้งแรก ที่ผู้ช่วยของเขาต่างพากันลาออก ซึ่งความจริงแล้วไม่ใช่เรื่องน่าแปลก เพราะตัวไลโอเนลก็รู้ดี ว่างานของเขามันอันตรายขนาดไหน เขาฟุบตัวลงที่โซฟา จดหมายนับร้อยตกมาตรงหน้า ทว่าก็มีจดหมายอยู่ฉบับหนึ่ง ที่ส่งกลิ่นเฉพาะตัวไลโอเนลจึงตัดสินใจเปิดอ่านมัน และนั่นจะเปลี่ยนชีวิตของเขาไปตลอดกาลภายในจดหมายเก่าๆมีตัวหนังสือที่ขี้เหร่อยู่ในนั้นซึ่งมันก็เขียนไว้ว่าเรียนเซอร์ไลโอเนล ฟรอสผมรู้ว่าท่านเป็นผู้เสาะหาสัตว์ในตำนานท่านจึงอาจจะสนใจข้อเสนอนี้ผมสามารถเผยโฉมสัตว์ที่ยังไม่ถูกค้นพบให้กับชาวโลกได้เห็นได้สัตว์ที่ว่าคือแซสควอสเดินเลาะริมลำธารโอเข็มในรัฐวอชิงตันแล้วท่านจะได้พบมันผมไม่ใช่คนหลอกลวงและผมก็เชื่อว่าท่านซื่อตรงไลโอเนลครุ่นคิดก่อนจะหาหลักฐานที่เป็นไปได้หลักฐานหนึ่งเดียวที่เขามีคือรอยเท้าบิ๊กฟุตเมื่อหลายปีที่แล้วซึ่งก็บังเอิญที่รอยเท้าที่เขาได้มาถูกเขียนไว้ว่าพบเจอในลำธารโอแคมป์ในรัฐวอชิงตันซึ่งก็เป็นสถานที่เดียวกันกับในจดหมายบอกทำให้ไลโอเนลมั่นใจว่าจดหมายนี้ไม่ใช่การหลอกลวงแต่เป็นคำเชิญจากใครบางคนที่มีสัตว์ประหลาดตัวนี้ครอบครองเขาจึงได้มายังสโมสรเป็นชมรมเก่าแก่ของนักเดินทางผู้ยิ่งใหญ่และทรงเกียรติยศภายในห้องสีจืดชืดมีผู้สูงอายุมากมายอยู่ในนั้นทว่าก็มีอยู่หนึ่งคนที่เป็นหัวหน้าสโมสรและกำลังเล่าเรื่องวีรกรรมของตัวเองผู้คนเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นนักสำรวจและนักล่าและเป็นผู้ค้นพบสัตว์ต่างๆรวมถึงศึกษามันในเชิงลึกจนกระทั่งไลโอเนลก้าวเท้าเข้ามาทุกคนรู้ดีว่าไลโอเนลคือใครสำหรับพวกเขาแล้วไลโอเนลคือเด็กน้อยที่อยากจะเข้ามาในสโมสรตั้งหลายปีแต่ไม่เคยมีผลงานเป็นของตัวเองสักครั้งพวกเขาเรียกไลโอเนลว่านักล่าปีศาจและต่างพากันคิดว่าไลโอเนลนั้นบ้าไปแล้วเพราะคนในสโมสรส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ต่างมีผลงานเป็นสัตว์ธรรมดาที่อาจจะยังไม่ถูกค้นพบแต่สำหรับไลโอเนลเขาตามล่าแต่สัตว์ในตำนานหรือสัตว์ที่ไม่มีอยู่จริงทำให้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่ไลโอเนลจะถูกนับว่าเป็นคนบ้ามีอยู่หลายครั้งที่ไลโอเนลอ้างว่าตนไปเจอสัตว์ในตำนานมาแต่ก็ไม่เคยมีหลักฐานมาเลยทว่าในรอบนี้ไลโอเนลได้ก้าวเท้าเข้ามาในสโมสรอีกครั้งพร้อมบอกว่าตนมีโปรเจกต์ใหม่มันคือมนุษย์ที่มีร่างใหญ่ยักษ์ตัวโตขนดกและเดินตัวตรงไม่ใช่ลิงไม่ใช่คนแต่เป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างกลางมันมีชื่อหลากหลายที่ถูกเรียกแต่ผมจะเรียกมันว่าแซสควอตซึ่งไลโอเนลก็อ้างว่าตนนั้นเชื่อว่าสัตว์ตัวนี้ยังคงมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ผู้คนในสมาชิกเองก็อึ้งกับคำบรรยายของไลโอเนลทว่าก็มีอยู่หนึ่งคนที่ไม่เชื่อและต่อต้านหลังชนฝาเขาคนนั้นคือหัวหน้าซึ่งมีชื่อว่าลอร์ดพิกอตอย่างที่เห็นว่าเขาไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่ไลโอเนลพูดมาสิ่งที่เขาเห็นก็คือไลโอเนลเป็นเด็กอมมือที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมซึ่งตัวเขาก็ยืนยันว่าไลโอเนลจะไม่มีวันได้เข้าสโมสรแห่งนี้ไลโอเนลที่ได้ยินแบบนั้นจึงท้าท่านลอร์ดว่าถ้าผมนำหลักฐานของแซสควอตหรืออีกชื่อคือบิ๊กฟุตมาได้คุณต้องยอมรับว่าตัวเองนั้นคิดผิดและต้องให้ผมเป็นหนึ่งในสมาชิกที่นี่ท่านลอร์ดตอบตกลงก่อนที่ไลโอเนลจะจากไปทว่าในคืนนั้นท่านลอร์ดก็ไม่สบายใจ ถึงแม้ว่าตนจะรู้ดีว่าไลโอเนลไม่สามารถทำได้และสัตว์ในตำนานนั้นก็ไม่มีอยู่จริงแต่เขายังคงไม่ไว้วางใจท่านหลอดคิดว่ายุคสมัยนี้มันชั่วร้ายเมื่อมีคนยุคใหม่เกิดขึ้นพวกเราจะเริ่มดับสูญพวกเขาจะเปลี่ยนโลกและไม่มีที่ให้พวกเรายืนอย่างที่เห็นว่าท่านหลอดไม่ต้องการยอมรับสิ่งใหม่ๆรวมถึงนักสำรวจหน้าใหม่ด้วยเขาต้องการคงอยู่ของตนและไม่ยอมเสี่ยงกับเรื่องนี้จึงได้สั่งให้ผู้ช่วยไปจ้างอันธพาลเพื่อไปฆ่าไลโอเนลนั่นเองและนักฆ่าคนนั้นก็รับงานไปที่เรียบร้อยรุ่งเช้าวันต่อมาไลโอเนลและไม้เท้าคู่ใจของเขาก็ได้ออกเดินทางข้ามมหาสมุทรผ่านแคนาดาฝรั่งเศสและสเปนเพื่อไปยังอาณานิคมอังกฤษและไปจบที่เป้าหมายรัฐวอชิงตันในลำธารที่มีชื่อแปลกหูโอเข็มในเมืองที่ห่างไกลจากความเจริญไลโอเนลถามทางคนที่อยู่ไกลๆก่อนจะมาถึงยังจุดนัดหมายซึ่งเป็นโครงบ้านไม้เก่าๆที่สร้างไม่เสร็จไลโอเนลแปลกใจรอบข้างนั้นว่างเปล่าและไร้ซึ่งผู้ใดไม่มีใครอยู่แถวนี้แต่แล้วเขาก็สังเกตเห็นถึงรอยเท้าขนาดใหญ่ยักษ์ซึ่งอยู่บนพื้นที่เปียกชื้นไลโอเนลตรวจสอบดูจึงได้พบว่ารอยเท้าที่ว่านี้เพิ่งเกิดได้ไม่นานและในบรรยากาศที่เงียบสงบนั้นไลโอเนลได้เห็นกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่ปรากฏตัวและวิ่งหนีเข้าไปไลโอเนลวิ่งตามอย่างไม่ลังเลก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นจะหยุดนิ่งไม่นานลมป่าก็พัดพาให้จดหมายที่ถืออยู่ปลิวไปหาสัตว์ประหลาดตัวนั้นสัตว์ประหลาดยิ้มก่อนจะสำลักอะไรบางอย่างที่อยู่ในคอเขากล่าวขอโทษไลโอเนลกับความไร้มารยาทของตนพร้อมกล่าวสวัสดีอีกครั้งไลโอเนลอึ้งเขาไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองสัตว์ประหลาดตรงหน้าของเขาสามารถพูดได้สัตว์ประหลาดตอบกลับว่าใช่และผมเขียนได้ด้วยจดหมายที่คุณได้รับผมเป็นคนเขียนมันเองและผมก็ส่งไปให้คุณไลโอเนลพูดไม่ออกก่อนจะถามกลับไปว่าคุณพูดได้ยังไงสัตว์ประหลาดจึงบอกว่าเขาอ่านจากหนังสือและแอบฟังผู้คนคุยกันใช้เวลาอยู่หลายปีจนพูดได้แบบนี้ก่อนที่สัตว์ประหลาดตัวนั้นจะเชิญไลโอเนลมาที่ถ้ำของเขาภายในถ้ำหินที่ซ่อนเร้นมีหนังสือมากมายอยู่ในนั้นซึ่งก็รวมถึงข่าวจากหนังสือพิมพ์สัตว์ประหลาดที่ว่าบอกว่าตนรู้จักไลโอเนลในข่าวและศึกษาเพิ่มเติมในหนังสือมาถึงตอนนี้ไลโอเนลก็สงสัยว่าสัตว์ประหลาดตรงหน้าต้องการอะไรจากเขากันแน่สัตว์ประหลาดจึงบอกว่าผมอยากให้คุณช่วยพาผมออกไปจากที่นี่พร้อมทำสีหน้าที่เศร้าโศกและบอกว่าผมอยู่คนเดียวโลกของคุณขยายออกไปแต่โลกของผมถูกกลืนกินที่นี่ไม่มีอะไรให้ผมแล้วผมท่องผืนป่านี้ปีแล้วปีเล่าจนผมสามารถยืนยันได้ว่าผมคือตัวสุดท้ายในสายพันธุ์เดียวกันไม่มีครอบครัวไม่มีใครเลยจนกระทั่งผมได้อ่านถึงเรื่องราวอีกซีกโลกลือกันว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่งที่เป็นมนุษย์หิมะมันคือเยติมีลักษณะเหมือนกับผมเท้าใหญ่ตัวใหญ่ยักษ์เพียงแต่มีขนสีขาวผมคิดว่าพวกนั้นน่าจะเป็นญาติของผมเป็นเผ่าพันธุ์เดียวกันผมอยากไปหาพวกเขาและใช้ชีวิตอยู่ในนั้นเพื่อที่ผมจะไม่ต้องเดียวดายอีกต่อไป ไลโอเนลอึ้งเขารู้ดีว่าเยติที่พูดถึงอยู่บนเทือกเขาหิมาลัยที่สูงชันซึ่งข่าวลือถึงเยติที่ว่าก็ไม่มีหลักฐานยืนยันว่าพวกมันมีอยู่จริงไลโอเนลคิดก่อนจะยื่นข้อเสนอผมสามารถพาคุณไปที่นั่นได้รวมถึงไปหาสัตว์ในตำนานอย่างเยติด้วยมันจะเป็นการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่และต้องเดินทางรอบโลกเพียงแต่ผมอยากได้ของตอบแทนเส้นขนฟันเศษเล็บหรืออุจจาระของคุณทั้งหมดนี้ผมจะนำมาเป็นหลักฐานเพื่อยืนยันการมีอยู่ของตัวคุณพวกเราเรียกคุณอีกชื่อว่าบิ๊กฟุตบิ๊กฟุตตรงหน้าตอบตกลงแต่เขาต้องการชื่อของตัวเองไลโอเนลจึงตั้งชื่อให้ว่าลิงและอย่างแรกที่พวกเขาต้องทำคือต้องการแผนที่ในยุคปัจจุบันนี้แผนที่เดินทางรอบโลกยังเป็นของที่หายากมากๆและต้องมีเฉพาะบุคคลโชคดีที่ไลโอเนลรู้จักชายคนที่มีเขาคนนั้นคือฟอร์ดไนท์อดีตเพื่อนนักสำรวจเก่าที่ล่วงลับไปแล้วแต่ไลโอเนลก็คิดว่าภรรยาของฟอร์ดไนท์นั้นยังคงเก็บสมบัติของฟอร์ดไนท์ไว้อยู่และมันต้องมีแผนที่อยู่แน่ๆในระหว่างทางลิงก็ถามว่าคุณรู้จักภรรยาของเขาด้วยงั้นหรอไลโอเนลตอบกลับว่ารู้จักเป็นอย่างดีเธอมีชื่อว่าลีน่าไม่นานทั้งคู่ก็มาถึงที่เมืองไลโอเนลก็ปลอมตัวให้กับลิงก่อนที่ทั้งสองจะเข้ามาในร้านเพื่อหาเครื่องดื่มและกะจะมาพักผ่อนแต่แล้วเรื่องที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนักฆ่าที่ท่านหลอดส่งมาได้มาถึงพร้อมจู่โจมโดยที่ไม่ทันตั้งตัวทว่าไลโอเนลก็ไม่ใช่นักผจญภัยธรรมดาเขาเป็นคนที่มีฝีมือในการต่อสู้และมีไหวพริบที่เฉียบขาดมากๆทำให้ในท้ายที่สุดแล้วไลโอเนลและลิงสามารถจัดการกับนักฆ่าได้ก่อนจะหนีออกจากเมืองนั่นเองนักฆ่าได้เอาเรื่องที่เกิดขึ้นเขียนเป็นจดหมายส่งรายงานถึงท่านลอร์ดว่าไลโอเนลในตอนนี้ทำสำเร็จเขาค้นพบสัตว์ในตำนานจริงๆและกำลังจะเอามาที่ลอนดอนท่านลอร์ดที่รู้แบบนั้นก็อึ้งและเขาปล่อยให้เป็นแบบนั้นไม่ได้เพื่อไม่ให้เขาเสียหน้าจึงสั่งให้นักฆ่าไล่ตามไลโอเนลต่อไปไลโอเนลในตอนนี้ก็เข้ามาในเมืองพร้อมกับลิงที่ปลอมตัวเป็นคนธรรมดาลิงเองก็ไม่ค่อยชินนักกับเสื้อที่รัดติ้วและรถไฟที่เล็กแคบพี่แกก็เลยทุบกระจกเพื่อเสพอากาศภายนอกนั่นเองไม่นานพวกเขาก็มาถึงบ้านของฟอร์ดไนท์ก่อนจะเจอกับภรรยาของเขาลีน่าไลโอเนลได้เข้าไปทักทายรวมถึงไปพูดคุยในฉากนี้เราก็จะได้รู้ว่าทั้งสองนั้นเคยเป็นอดีตคนรักกันแต่ด้วยอะไรบางอย่างที่ไลโอเนลก่อทำให้ลีน่าเกลียดไลโอเนลมากๆและในตอนนี้ก็ยังคงเกลียดอยู่ในท้ายที่สุดแล้วไลโอเนลก็บอกถึงจุดประสงค์ที่ตนนั้นมาที่นี่เพื่อที่เขาอยากจะได้แผนที่ของฟอร์ดไนท์ที่อยู่ในตู้เซฟลีน่าปฏิเสธอย่างไม่ไยดีและสั่งให้ไลโอเนลกลับไปทำให้ในคืนนั้นไลโอเนลและลิงต้องลักลอบเข้ามาในบ้านเพื่อมาขโมย ไลโอเนลจึงบอกกับลีน่าว่าลีน่าในตอนนี้คุณเหมือนกับนกที่อยู่ในกรงคุณเคยเป็นหญิงที่ร่าเริงมีชีวิตชีวาและไม่น่าเบื่อแบบนี้ก่อนที่พี่แกและลิงจะขโมยแผนที่และจากไป รุ่งเช้าวันต่อมาลีน่าก็ไม่ยอมให้อดีตแฟนหนุ่มมาหยามหน้าเธอมาหาพวกเขาทั้งสองที่รถไฟเพราะเอาปืนจ่อหัวยังไม่ทันที่เธอจะพูดอะไรนักฆ่าก่อนหน้านี้ก็ปรากฏตัวและเริ่มโจมตีทันทีลีน่าไม่ค่อยแปลกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นนักเพราะเธอนั้นรู้ดีว่าไลโอเนลมักจะก่อเรื่องเสมอซึ่งสาเหตุที่เธอมาที่นี่เพื่อเธอจะลบคำสบประมาทของไลโอเนลเมื่อคืนซึ่งนั่นก็แปลว่าเธอจะไปกับไลโอเนลด้วยไลโอเนลในตอนนั้นจึงตัดสินใจบอกว่าชายที่อยู่ข้างๆเธอนี้คือบิ๊กฟุตทำเอาเธออึ้งสุดๆก่อนที่ไลโอเนลจะตะโกนเสียงดังไวขึ้นรถไฟแต่ว่าความจริงแล้วพวกเขาทั้งสามไม่ได้ขึ้นและปล่อยให้นักฆ่าที่เข้าใจผิดขึ้นไปคนเดียวและพวกเขาก็จะเดินทางด้วยวิธีอื่นและเส้นทางอื่นแทนตามแผนก็คือหลังจากที่นั่งเรือรถม้าและรถไฟพวกเราจะข้ามทวีปยุโรปจนไปถึงอินเดียและในจุดนั้นก็จะเดินทางไปยังเชิงเขาหิมาลัยและปลายทางสุดท้ายคือแชงกรีล่าเมืองลึกลับในตำนานที่ไม่มีใครเคยเห็นเพียงแต่กล่าวถึงนั่นเองลิงก็ดีใจมากๆที่ตนเข้าใกล้ความฝันขึ้นทุกทีไม่นานพวกเขาก็มาถึงนิวยอร์กเพื่อจะนั่งเรือไปยังอินเดียในระหว่างทางไลโอเนลก็ยังคงกังวลว่านักฆ่ายังคงตามมาและถ้าเกิดเขาทำสำเร็จเขาจะฆ่าลิงและชิงตัวไปทำให้ไลโอเนลจะไม่มีหลักฐานไปยืนยันนั่นเองลีน่าจึงตอบกลับว่านายยังคงไม่เปลี่ยนเลยทำให้ในคืนนั้นพวกเขาได้คุยกันไลโอเนลพยายามมาขอคืนดีลีน่าลีน่าเธอตอบปฏิเสธเพราะเธอนั้นรู้ว่าไลโอเนลยังคงไม่เปลี่ยนตัวตนเก่าของเขาเธอบอกกับไลโอเนลที่กำลังสับสนว่าตัวเองทำผิดอะไรลีน่าบอกว่าคุณปฏิบัติกับลิงแย่มากลิงชื่นชมคุณแต่คุณกลับให้เขาแบกกระเป๋าใช้ไม้เท้ากระทุ้งเขาและทำเหมือนเขาเป็นคนใช้คุณเอาความฝันของลิงมาเป็นที่สองและเอาจุดประสงค์ของตัวเองมาเป็นที่หนึ่งถึงเวลาที่คุณต้องเปลี่ยนแปลงแล้วความหวังของเขาอยู่ในมือของคุณไปคุยกับเขาซะทำให้ไลโอเนลไปปรับความเข้าใจกับลิงพร้อมรับปากอีกครั้งว่าเขาจะพาลิงไปหาเยติบนเทือกเขาหิมาลัยให้ได้ลิงสบายใจมากๆในขณะนั้นเองนักฆ่าก็แอบขึ้นเรือมาและได้ยินทุกอย่างที่ไลโอเนลพูดไม่นานการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นลิงในตอนนี้ก็ยืนหยัดและจะช่วยปกป้องทุกคนแต่ในจังหวะที่พี่แกต่อยนั้นกลับทำให้เรื่องมันยุ่งยากมากขึ้นคือการที่เอาศอกไปกระทุ้งใส่ลีน่าเต็มๆทำให้เธอเกือบจะตกเรือเอาเป็นว่าไม่นานเรื่องวุ่นวายทั้งหลายนี้ก็จบลงโดยการที่ไลโอเนลลิงและลีน่าหนีไปทางเรือนั่นเองทำให้ทันทีที่เรือลำนั้นมาถึงชายฝั่งในตอนรุ่งเช้านักฆ่าและท่านหลอดที่รออยู่ต้องผิดหวังแต่นักฆ่าก็บอกอะไรบางอย่างกับท่านหลอดทำให้ท่านหลอดนั้นจะลงมือทุกสิ่งด้วยมือของเขาเองไม่นานพวกเขาทั้งสามก็มาถึงอินเดียในระหว่างนั้นความสัมพันธ์ของไลโอเนลและอดีตแฟนเก่าอย่างลีน่าก็เริ่มแนบชิดกันมากขึ้นไม่นานทั้งสามก็มาถึงเนปาลก่อนจะถามกับชาวบ้านเหล่านั้นว่ามีใครที่จะนำทางพวกเขาไปที่ภูเขาหิมาลัยได้บ้างหญิงสาวคนหนึ่งปรากฏตัวและอ้างว่าคุณย่าของเธอรู้เส้นทางก่อนจะนำพาทั้งสาม มาหากับคุณย่าของเธอ ซึ่งพวกเขาก็ได้กินอาหารแปลกๆของคุณย่าก่อนจะตกลงกันว่าคุณย่านั้นจะบอกเส้นทางให้หลานและให้หลานนำทางพวกเขาไปไม่นานการเดินทางก็เริ่มขึ้นแต่ว่าพวกเขาก็ไม่ทันรู้ว่าท่านหลอดกับลูกน้องของเขาได้มาถึงที่เดียวกันแล้วซึ่งก็ได้ข่มขู่คุณย่าให้บอกเส้นทางกับพวกเขานั่นเองไม่นานทั้งสามก็แยกทางกับคนนำทางก่อนจะเริ่มเดินทางกันต่อบนภูเขาหิมาลัยที่อากาศหนาวจัดและมีพายุหิมะปกคลุมพวกเขาได้เจอกับรอยเท้าของเยติก่อนที่ไม่นานจะได้เจอกับเยติตัวเป็นๆทั้งสามถูกเยติควบคุมตัวมาที่อาณาจักรก่อนจะได้เจอกับราชินีไลโอเนลและลิงบอกถึงจุดประสงค์ที่มายังพื้นที่นี้ว่าเขาต้องการมาส่งลิงให้อยู่ในพื้นที่ของเขาราชินีรู้ดีว่าลิงคือใครแต่เธอกลับไม่นับญาติกับลิงและไม่ต้องการให้ลิงอยู่ร่วมกับเผ่าพันธุ์ของเธออีกทั้งเธอจะไม่ปล่อยให้ใครที่ได้เข้ามาในดินแดนแห่งนี้เล็ดรอดออกไปเด็ดขาดแต่ก็โชคดีที่ราชินีท่านนี้มีเมตตาเธอขังทั้งสามไว้ในหลุมที่ลึกมากลิงหมดหวังความหวังเดียวของเขาที่เหลืออยู่ดับสลายไปเมื่อครู่นี้ลิงคิดว่าตัวเขาคงจะต้องอยู่คนเดียวตลอดไปและไม่มีใครอยู่เคียงข้างทางฝั่งไลโอเนลก็โกรธมากที่เขาถูกขังอยู่ที่นี่และจะไม่ได้เข้าสโมสรลีน่าจึงเตือนสติในระหว่างที่คุณกำลังหงุดหงิดที่ไม่ได้เข้าสโมสรอยู่นั้นลิงเพิ่งฝันสลายคนในสโมสรไม่ชอบคุณด้วยซ้ำพวกเขาจะไม่นับถือคุณพวกเขาไม่เชื่อกับสิ่งที่คุณทำแล้วทำไมคุณถึงอยากเข้ากับพวกเขาไลโอเนลพูดไม่ถูกก่อนจะตอบกลับไปว่าพวกเขาไม่ยอมให้ผมเข้าผมจึงอยากพิสูจน์ว่าผมเข้าได้ลีน่าจึงบอกว่าคุณกับลิงไม่ต่างกันเลยฝักใฝ่อยากจะอยู่ในที่ที่ไม่เหมาะสมกับตัวเองคุณรู้อะไรไหมตลอดที่ผ่านมาฉันคิดว่าคุณใส่ใจกับตำนานที่คุณไล่ตามมากกว่าใส่ใจกับผู้คนแต่ความจริงแล้วคุณไม่ได้ไล่ตามตำนานพวกนั้นเลยสิ่งเดียวที่คุณไล่ตามคือตัวคุณเองและคุณไม่ต้องประหลาดใจที่คุณจะตัวคนเดียวเสมอถ้าคุณยังคงเป็นแบบนี้ไลโอเนลสำนึกผิดก่อนที่เขาจะลุกขึ้นและจะออกไปจากที่นี่ลิงโยนตัวลีน่าขึ้นไปก่อนจะมีเสียงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นไลโอเนลถามลีน่าว่าคุณโอเคไหมลองโยนอะไรลงมาสักอย่างน่าแปลกที่ลีน่าเธอโยนเยติลงมาทำเอาลิงงงสุดๆว่าเธอจัดการกับเยติได้ยังไงไม่นานทั้งสามก็หนีออกมาจากแชงกิล่าในระหว่างทางออกบนสะพานก็ได้เจอกับท่านลอร์ดที่มาดักรอซึ่งท่านลอร์ดก็จะไม่ปล่อยให้ไลโอเนลนำหลักฐานหรือคำพูดอะไรออกไปจากดินแดนแห่งนี้เขาจึงยิงสะพานจนแตกทว่าก็เป็นตัวเขาที่ตกลงไปเองในท้ายที่สุดแล้วเหล่าตัวร้ายตกลงสะพานไปทั้งหมดส่วนพวกของไลโอเนลก็รอดชีวิตมาได้อย่างปลอดภัยและก่อนที่ลิงจะจากไปก็แลบลิ้นใส่พระราชินีพร้อมบอกว่าแชงกิล่าของคุณไม่เห็นสวยเลยฉันไม่อยู่ก็ได้ทำเอาราชินีอึ้งกับคำพูดเหิมเกริมนั้นมากๆก่อนที่ไลโอเนลจะตกลงกับลิงว่านับจากนี้เป็นต้นไป นายจะมาอยู่กับฉัน เพื่อเป็นหุ้นส่วนในการผจญภัยนั่นเอง หลังจากเรื่องทุกอย่างจบลง ลีน่ากล่าวคำลา ซึ่งเธอเองก็บอกว่า ฉันจะออกตามล่าตำนานเหมือนกัน แต่ไม่ใช่เพื่อไลโอเนล หรือลิงหรือฟอร์ตไนท์แต่เพื่อตัวฉันเอง ไม่นานนัก โปรเจกต์ใหม่ของไลโอเนลก็เกิดขึ้น ไลโอเนลและลิงจะไปที่แอตแลนติก เพื่อไปพิสูจน์ว่านางเงือกนั้นมีอยู่จริง พวกเขากลายเป็นคู่หู และทั้งหมดนี้คือ Missing Link ลิงก์ที่หายไป หากใครชอบรับฟังสปอยเพลินๆ สามารถกดติดตามช่องของเราไว้ได้เลยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ